นี่จ้ะ ต้นมันจะเป็นแบบนี้จ้ะพี่น้องนี่ มาเพาะผักไทยนำกันจ้า มีมะระขี้นกลูกยาว มะระขาว น้ำเต้า แฟง แล้วก็ฟักทองจ้า พี่แดงก็จะมาแช่เมล็ดก่อนจ้า อันนี้ก็เป็นเมล็ดของอัน นี่เนาะจ้า เป็นน้ำเต้าจ้า เมล็ดน้ำเต้า แบบนี้จ้ะ แบบนี้จ้ะ เผื่อไว้นำจ้ะ ประมาณนี้จ้ะ แล้วก็เป็นมะระ อันนี้เป็นมะระจีนจ้ะ นี่จ้ะ เป็นมะระ มะระสีขาวนะจ้ะ นี่เนาะจ้ะ พี่แดงจะแช่น้ำไว้ประมาณคืนหนึ่งจ้ะ นี่จ้า หลังจากแช่น้ำแล้วเนาะจ้า ตัดปลายมันออกหน่อยหนึ่งจ้ะ บิดปลายมันออกหน่อยหนึ่งแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ นี่จ้ะ ใส่ตัดปลายมันออกหน่อยหนึ่ง เพื่อที่จะให้มันงอกง่ายจ้ะ หลังจากนั้นก็เอามาบ่มจ้ะ เอามาบ่มใส่กระดาษทิชชู่จ้ะ เอากระดาษทิชชู่ชุบน้ำหน่อยหนึ่ง แล้วก็บิดน้ำออกจ้ะ บิด นี่จ้ะ เอามาห่อใส่กระดาษทิชชู่ ใส่น้ำให้หมาดๆ จ้ะ ก็จะเก็บไว้ในนี้จ้ะ หลังจากชุบน้ำแล้วบิดให้หมาดๆ แล้ว พี่แดงก็เอามาไว้ในบ่มไว้ในนี้จ้ะ เอาใส่ในกล่องพลาสติกก็ได้เด้อจ้ะ พี่แดงเอาบ่มไว้ในนี้ประมาณ 3 คืน มาเบิ่งกันจ้า หลังจากที่พี่แดงแช่ไว้ 3 ถึง 4 คืนจ้ะ มันก็จะงอกมาแบบนี้ แล้วพี่แดงจะเอาไปเพาะใส่ในกระถางจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้า พี่แดงก็เตรียมคอมโพสต์ใส่กระถางน้อยๆ มาแบบนี้จ้า ใส่พลาสติกพี่แดงก็บ่ได้เจาะรูเด้อจ้า นี่จ้ะ เอาลงแบบว่า เอาทั้งฮากมันลงเนาะจ้า กดลงไปประมาณนิ้วหนึ่งน่ะจ้ะ ถ้าใส่เป็นแก้วนี่ก็ใส่แค่เมล็ดเดียวหรือสองเมล็ดก็ได้จ้ะ นี่จ้ะ ใส่ลงไปแค่สองเมล็ดจ้ะ อันที่บ่คันงอกก็ปลูกได้เลยนะจ้ะ ก็เพาะได้เลยคือกันจ้ะ เดี๋ยวมันก็งอกจ้ะ ก่อนจะหดน้ำพี่แดงก็จะติดชื่อไว้ก่อนนะจ๊ะ พี่แดงจะใส่ในถุงจ้ะ ใส่ในถุงแบบนี้จ้ะ มันเป็นถุงเซียวแล้วเนาะจ้ะ แบบนี้ ก็ปิดแบบนี้จ้ะ แล้วก็เอาไปตั้งไว้หม่องอุ่นๆ หรือว่าเอาไปตั้งไว้กะข้างฮีตเตอร์ก็ได้จ้ะ ข้างฮีต จะเอากระถางละสองเมล็ดก็ได้ หรือว่าสี่เมล็ดก็ได้จ้ะ ถ้าผู้ใดมีพื้นที่ก็ใส่กระถางละเมล็ด หรือว่าสองเมล็ดก็ได้จ้ะ หลังจากนั้นก็พี่แดงก็เก็บไว้ในถุงจ้ะ เพิ่มความอุ่นเพื่อที่จะให้เขางอกง่ายจ้ะ เพราะว่าอันนี้สำหรับอยู่เมืองหนาวเด้อจ้ะ แต่ว่าถ้าอากาศร้อนบ้านเฮาก็บ่ต้องใส่ เพาะไว้หลายๆ แบบจ้ะ นี่จ้ะ พี่แดงมีพื้นที่หน่อย เพราะว่าจะเก็บไว้ในบ้านก่อน พี่แดงก็เลยเพาะใส่กระถางแบบนี้จ้ะ อันนี้เป็นเมล็ดฟักทองจ้ะ นี่จ้ะ ครบ 1 อาทิตย์จ้ะ อันนี้เพาะ นี่จ้า หลังจากที่พี่แดงเพาะเมล็ดแบบที่เฮ็ดให้เบิ่งเนาะจ้า ประมาณครบ 5-6 มื้อหรือว่า 6-7 มื้อนะจ้ะ มันจะงอกขึ้นมาแบบนี้จ้ะ อันนี้เป็นมะระจ้ะ อันนี้เป็นฟักทองบ้านเฮาจ้ะนี่ นี่จ้ะ แล้วก็อันนี้เป็นมะระจีนที่พี่แดงสั่งซื้อมาใน อันนี้เป็นบวบเหลี่ยมจ้ะ บวบเหลี่ยมพิ แต่ว่าพี่แดงมีพื้นที่หน่อยจ้ะ เอาไว้ในบ้านขอบหน้าต่างนะจ้ะ ก็เลยต้องเพาะแบบนี้ก่อนแล้วค่อยแยกจ้ะ มาเบิ่งกันจ้า อันนี้จากที่พี่แดงแยกไว้แล้ว หรือว่าเพาะในกระถางแบบอย่างละสองเมล็ดเนาะจ้า กระถางละสองเมล็ดนะจ้า นี่จ้า มันใหญ่แล้วจ้า นี่ นี่จ้า เพาะเมล็ดแบบนี้เฮ็ดให้มะระงอกง่ายจ้ะ แช่น้ำก่อนคืนหนึ่งแล้วก็เอามาบ่มจ้ะ พอแต่บ่มแล้วประมาณ 3 ฮอด 4 คืนมันงอกแล้วค่อยเอามาเพาะในกระถางแบบนี้จ้ะ เพาะมะระเมืองหนาวนี่มันก็ต้องหาวิธีให้มันใหญ่เร็วจ้ะ ก็หาใส่ถุงครอบไว้ก่อน แล้วพอแต่มันงอกก็เอาถุงออกจ้ะ นี่จ้ะ จ้า อันที่พี่แดงแยกไว้แล้วครบประมาณ 5-6 อาทิตย์จ้ะ อันนี้ประมาณนี่จ้ะ เพราะว่ามันก็ใหญ่ช้า เพราะว่าอากาศหนาวเนาะจ้ะ นี่พี่แดงจะเอามาให้เบิ่งจ้ะ นี่จ้ะ อุ๊ย นี่ นี่จ้ะ หลังจากที่มันงอกแบบนั้นแล้วพี่แดงก็เอามาแยกใส่เป็นต้นละแก้วเนาะจ้ะ ก็ต้องดูแลมันไว้ในบ้านก่อนจ้ะ เป็นน้ำเต้าบ้านเฮานะจ้ะ นี่จ้ะ ต้นมันจะเป็นแบบนี้จ้ะพี่น้อง นี่ นี่จ้ะ ที่มันจะเห็นฮากน้อยๆแบบนี้จ้ะ นี่ หรือว่ากลางเดือนเมษานะจ้ะ จั่งจะเอาออกข้างนอกจ้ะ ก็จะเลี้ยงไว้ในบ้านก่อนจ้ะ ลองหาเมล็ดผักที่มักกินนะจ้ะ ลองมาเพาะลองเบิ่งจ้ะ ช่วงเดือนมีนาหรือว่าปลายเดือนมีนาเนาะจ้ะ เพาะเมล็ดแล้วก็รออากาศดีๆ แล้วเอาไปปลูกข้างนอกกันลองเบิ่งจ้ะ